โอ้มึงเห็นว่าพุ่นน่ะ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  อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
บนไหน
อืมมันน็อกมันน็อกตัวหนึ่งดิ เขาต้องไป
เออมัน
มึงลัดดิ
บ่บ่ยิงตายตายจะเป็นบอท
ไม่ใช่แล้ววะ
เห็นป่ะ
อืม โอ้เจอแล้ว อยู่อยู่อยู่หลัง
Marked a location.
อยู่ยางรถใหญ่โอ้ยยางเออ ยางรถใหญ่ๆน่ะ
เอิ้นเอิ้นบ่ถูกติ
ตายซ้ำตายแล้วระวังหมู่มันด้วยเด้อ นี่อยู่กลางถนนน่ะเห็นไหมนะ
คนปะ เวียดนามนะ
อืม เฮ้ยนอนหั่น
อืมโคตรดีเลยครับ
เหี้ย อืม
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมันนอนอยู่จอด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 
เนอะ มาแล้วมาแล้ว โอ้
อ๋อ
เฮ้ยนี่ไงหินข้างหน้านี่หินข้างหน้านี่นี่หินนี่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  โอ้โหก็นอนเนียนเกินมึงก็
ข้างหลังก็มีอีกนะ
เออหลายตีเพื่อนหลายตี นิ้วไปด้วย ระวังพี่ หมดใช่ไหม
นี่มีคนอยู่แถวนี้
โดนัทในตู้เย็นนะท็อป
ขวา
เอ้ย
นั่นเลยเนี่ย
อือหือนั่งอยู่ข้างบนนี่แหม
Marked a location.
นอนมันนอน สวย
ไอ้คือซุปในวงยิงมาไอ้คือ
นี่นี่มันอยู่ตรงตรงนี้ตัวหนึงอ่ะ
Watch out!
ตรงไหนตรงไหน
มันแหมมากสมแหมมากสมแหม
Marked a location.
อันนั้นมากเลยนะ ตัวหนึ่ง เขาวงแล้วเขาวงแล้ว ได้อักมันมีอักบ่เลย
วง วงคือวงคือส้นตีนเถอะวงไหม
มีอักพอดีเลยครับ แจ๋วครับ แจ๋วเลยครับจังหวะนี้
เหลืออีกสามคนเฮ้ย
โอ้พี่
จะอ้อมขวาเด้อ ตายตายตายเลยโอ้โหยิง
อะไรนะ
ยิงเกือบบ่ถือ
อืมอืมอืม ตอนนั้นยิงมาวะ โอ้โหอยู่เทิงเนินน่ะ อืม
น็อกน็อก เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สวย มาเอ้ยกูมี เอ็ม เค สิบสองคือบ่เอา เอ็ม เค สองยิงมันวะ
อยู่ต้นหนากูครับ ตายหมดครับ
อืมกูได้ขายอยู่สองตัว
เอา กูก็ไม่ได้ เอ็ม วี พี ครับกูขาดตั้งแปดตัว <laughs> เฮ้ยเอียงวะ damage ก็หลายกว่า ขาก็หลายกว่าไม่หรอ